เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายกัณวีร์ สืบแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมท่านประธานครับวันนี้ไม่ใช่เป็นวันเพียงแค่พวกเราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภาทรงเกียรติแห่งนี้500คนรอคอยวันนี้เป็นวันที่ประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในปีที่ผ่านมารอคอยหลังจากผลการเลือกตั้งออกมาวันนี้เป็นวันที่คนกว่า70ล้านคนในประเทศไทยจำเป็นต้องเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยผ่านการทำประชามติประชามติถ้าพูดตรงๆครับท่านประธานครับตัวประชามติมันเองเนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือในการสะท้อนเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนผ่านระบอบประชาธิปไตยทางตรงพวกเราเนี่ยเป็นแค่ทางอ้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวประชามติตัวเครื่องมือตรงนี้ที่จะสะท้อนการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในการนำมาซึ่งกฎหมายสูงสุดของประเทศที่เป็นกฎหมายของประชาชนเพื่อประชาชนและโดยประชาชนและตัวประชามติตรงนี้จะเป็นเครื่องมือที่หนุนเสริมหลักการอำนาจของประชาชนที่แท้จริงท่านประธานครับผมเสียดายอย่างเดียวครับวันนี้เราเห็นครับร่างพระราชบัญญัติเข้ามาทั้งหมด4ร่างจาก3พรรคการเมืองพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยและของคณะรัฐมนตรีผมเสียใจและเสียดายเรื่องหนึ่งคือวันนี้เราไม่ได้เอาเสียงของพี่น้องประชาชนของภาคประชาชนคฟอเข้ามาพูดคุยในที่นี้ด้วย 211,904 เสียงที่ลงคะแนนที่ลงโหวตกันเข้ามาว่าต้องการนำเสนอข้อเสนอในการจัดทำประชามติที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญนี้ไม่มีการเอามาพูดคุยในที่นี้ผมคือ1ใน 211,904 คนที่ลงนามที่เสนอให้กับคณะรัฐมนตรีพิจารณาในการทำประชามติที่เกี่ยวข้องกับการได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการได้มาซึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญของประเทศไทย ท่านประธานครับเราต้องสะท้อนให้กับประชาชนที่ณปัจจุบันนี้ฟังอยู่ทั่วประเทศและทั่วโลกให้ทราบว่าตัวประชามตินี้ไม่ใช่เพียงแค่การจัดทำเรื่องฉันทามติของพี่น้องประชาชนโดยส่วนใหญ่เพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเท่านั้น เราต้องสะท้อนให้พี่น้องประชาชนเห็นถึงความสำคัญและความจำเป็นครับว่าสังคมไทยต้องการฉันทามติในหลายๆเรื่องในสังคมการเมืองประเทศไทยเรายังมีปัญหาที่ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทิศทางการพัฒนาเชิงพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกแบบความสัมพันธ์เชิงอำนาจระหว่างส่วนกลางส่วนภูมิภาคที่มีปัญหาอยู่ยกตัวอย่างเช่นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เราสามารถใช้ตัวเครื่องมือที่แสดงฉันทามติของพี่น้องประชาชนนี้เป็นกลไกกลไกหนึ่งในการผลักดันให้เกิดฉันทามติให้เกิดความเปลี่ยนแปลงให้ประชาชนรู้สึกว่าอำนาจได้กลับคืนมาสู่พี่น้องประชาชนคน500คนที่อยู่ในสภาทรงเกียรติแห่งนี้เป็นแค่ตัวแทนแต่คนเจ้าของอำนาจที่แท้จริงอยู่ข้างนอกสภาทรงเกียรติแห่งนี้ แต่เรื่องกลไกตัวนี้เครื่องมือตัวนี้ถึงแม้จะมีข้อดีหลายๆอย่างแต่เราก็ต้องจำเป็นต้องพิจารณาว่าในขณะเดียวกันตัวประชามติหรือที่เรียกว่า referendum นี้ก็อาจจะเป็นเครื่องมือที่อันตรายได้ด้วยเช่นกันเราต้องเห็นครับว่าถ้าเราไม่สามารถออกแบบตัวกลไกตรงนี้ให้ปราศจากเงื่อนไขให้ปราศจากกลไกที่มันเป็นวงจรอุบาทที่มันบิดเบี้ยวตัวการทำประชามตินี้เครื่องมือตรงนี้จะไม่สามารถสะท้อนถึงเจตนารมณ์ที่แท้จริงของพี่น้องประชาชนได้ ฉันใดก็ฉันนั้นครับเราเห็นครับในร่างหนังสือร่างที่เราเห็นว่าสามพรรคการเมืองกับคณะรัฐมนตรีเสนอขึ้นมาเหมือนกันหมดคล้ายคลึงกันหมดที่เรียกว่าการปลดล็อกสองชั้นเราเห็นครับมันเป็นปัญหาแต่จะทำอย่างไรว่ามันจะต้องไม่สร้างเงื่อนไขตรงนี้เรายังเห็นว่ามันยังมีเงื่อนไขที่อยู่ในตัวการเสนอร่างพระราชบัญญัติตรงนี้ออกมา Double majority ไม่ใช่ปัญหานะครับจริงๆแล้วตัว Double majority นี้ถ้ารัฐบาลไทยถ้าประเทศไทยถ้ากฎหมายถ้าสมมติว่าการเมืองไทยเราตรงไปตรงมา Double majority จะเป็นสูตรที่ช่วยเหลือให้เกี่ยวกับการนำมาซึ่งฉันทามติของพี่น้องประชาชนอย่างตรงไปตรงมาไม่มีเงื่อนไขแต่เพราะประเทศไทยเรายังย่ำอยู่กับปัญหาทางด้านการเมืองที่มีอยู่อย่างยาวนานประเทศไทยเราย่ำอยู่กับการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายจึงไม่สามารถที่จะกลับไปสู่การเก็บล็อกสองชั้นนี้ได้เราจำเป็นครับจะต้องมีการล็อกแค่ชั้นเดียวณปัจจุบันนี้เพื่อที่เราจะแก้ไขเงื่อนไขต่างๆที่ยังอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน2560เราต้องสร้างเงื่อนไขได้ตอนนี้ครับจะกลับมาในเรื่องเกี่ยวกับคำถามที่ทางครม.ได้เคาะมาเรียบร้อยแล้วว่าถ้าจะมีประชามติเกิดขึ้นถ้าแก้ไขเรียบร้อยเรื่อง double majority แก้ไขเรียบร้อยเรื่องเกี่ยวกับการเข้าไปออนไลน์ได้ไหมแก้ไขเรียบร้อยกับวันที่จะลงประชามติแก้ไขเรียบร้อยกับองค์การหน่วยงานองค์กรใดๆที่จะมาทำการอำนวยการการเลือกประชามติครั้งนี้มันยังมีปัญหาอยู่ครับท่านประธานเพราะว่าถ้ามีคำถามที่ถามว่าต้องการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญไหมที่ไม่แตะต้องมาตรา1หมวด1และหมวด2ตรงนี้จะเป็นคำถามซ้อนคำถามณปัจจุบันนี้ประเทศไทยประชาชนที่อยู่ข้างนอกจำเป็นจะต้องมีความตรงไปตรงมาจากพวกเราที่ต้องเสนอเขาเห็นครับว่ามันจะต้องปลดล็อกตรงนี้อย่านำคำถามที่เราสามารถกำหนดผลของการทำประชามติเป็นตัวตั้งท่านไม่สามารถที่จะกุมอำนาจของประชาชนท่านไม่สามารถที่จะบอกว่า ต่อไปนี้อำนาจอยู่ในมือของท่านผ่านคำถามแค่คำถามเดียวประชาชนหลายๆคนบอกว่าเขาต้องการคำถามที่ตรงไปตรงมาเขาต้องการคำถามที่บอกว่าจะเอาหรือไม่เอาและคำตอบจะต้องไม่กำกวมคำถามจะต้องไม่ล็อกสเปคและไม่ล็อกผลของการทำประชามติอันนี้แหละครับเป็นสิ่งสำคัญคำถามที่จะถามมาที่ครม.ได้เสนอเข้ามานั้นท่านจำเป็นต้องรับผิดชอบถ้าสมมติว่าคำถามนั้นจะเป็นคำถามของประชามติจริงๆท่านอย่ากลัวครับท่านอย่ากลัวล่วงหน้าหรือไปปิดกั้นและชี้นำความคิดเห็นของประชาชนคำถามของประชามตินี้ต้องนำมาซึ่งทางออกที่แท้จริงที่เราจะเห็นร่วมกันในการมีฉันทามติของพี่น้องประชาชนข้อเสนอของพี่น้องประชาชน 211,904 คนนี้จำเป็นต้องได้รับการพิจารณาหากการทำประชามตินี้สามารถแก้ไขได้ในคณะกรรมาธิการวิสามัญที่จะเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ครับท่านประธานครับเรื่องใหญ่ที่สุดที่เกี่ยวกับการทำประชามตินี้ต้องไม่ใช้เกณฑ์ความง่ายดายต้องไม่ใช้เกณฑ์ของความรวดเร็วการล็อกเป้าและล็อกสเปคคำตอบของประชามติมาเป็นเกณฑ์ลำดับสำคัญแรกๆเราต้องยอมรับครับว่าอย่างกว้างขวางร่วมกันต่างหากที่จะฟื้นความชอบธรรมของอำนาจการปกครองประเทศนี้ขึ้นมาใหม่ให้ได้บนพื้นฐานของความพยายามแสวงหาฉันทามติของสังคมการเมืองให้มากที่สุดดังนั้นครับการแก้ไขเครื่องมืออุปกรณ์ประชามตินี้ต้องเป็นตามข้อเสนอที่ไม่มีเงื่อนไขและต้องเปิดกว้างมากที่สุดฟื้นความชอบธรรมของอำนาจการปกครองครั้งนี้ผมจึงเสนออภิปรายที่จะเสนอเข้าไปสนับสนุนร่างทั้ง4ร่างซึ่งกำหนดแต่ร่างที่เปิดกว้างที่มากที่สุดครับจำเป็นต้องมีการพิจารณาในคณะกรรมาธิการวิสามัญครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ
ประการที่1ที่คุณบอกว่าคุณมีเสียงจากประชาชน 200,000 กว่าไอ้กฟอ.กฟน.อะไรของคุณนั้นน่ะผมมองตรงผมไม่ได้ให้ค่าจะมาเทียบอะไรกับกว่า50 ล้านคนที่ไม่สนับสนุนให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ60ลองเทียบดูแล้วกันไอ้ 200,000 กว่ากับ50 ล้านอันไหนมากกว่ากันเพราะฉะนั้นอย่าเสียเงินชาติเพื่อทำประชามติให้ไร้สาระเสียเวลาเลยแล้วก็ยังมีผลสำรวจแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญที่ทำโดยพวกคลั่งลัทธิประชาธิปไตยเรื่องนิรโทษกรรมฉบับประชาชนอะไรนั่นน่ะปัญญาอ่อนมากขนาดว่าเป็นเรื่องปัญญาอ่อนแล้วก็พวกคุณทำกันพวกเราก็ยังอุตส่าห์ตามไปเล่นเกมกับพวกคุณก็ยังชนะคะแนนโหวตมาประมาณ 65% ต่อ 35% เลยแล้วนี่คุณก็ยังจะดันทุลังจะทำประชามติเพื่อแก้ไขอะไรของคุณอีกฮะนี่ขนาดทำแบบลักลับด้วยนะจะบอกให้แบบสำรวจที่ว่านั่นน่ะประชาชนฝ่ายปกป้องสถาบันน่ะไม่มีใครรู้เลยนะหลายคนยังงงเลยว่ามีการสำรวจอะไรด้วยแล้วก็ยังชนะมาด้วยคะแนน 65% ต่อ 35% แล้วนี่จะดันทุลังคุยเรื่องประชามติจะให้แก้ไขอันโน่นนั่นนี่มากมายฮะถือวิสาสะอะไรฮะใหญ่ขนาดไหนเพราะฉะนั้นประการที่2ไม่มีการแก้รัฐธรรมนูญปี 60 จบนะแล้วก็ขอร้องด้วยนะหยุดเพ้อเจ้อคำว่าอำนาจประชาชนเสียทีน่ารำคาญสะอิดสะเอียนมากเดี๋ยวจะอ้วกประชาชนไม่ได้ต้องการอำนาจอะไรอย่างนั้นเราแค่ต้องการเป็นพลเมืองที่ดีปฏิบัติดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพื่อดำรงไว้ซึ่งอธิปไตยของเราเพื่อความมั่นคงและการเจริญงอกงามทั้งทางด้านวัตถุและศีลธรรมเราไม่เอาหรอกการเปลี่ยนแปลงที่เอาแค่ไอ้สิทธิเสรีภาพจะเอาอะไรวัตถุดังเดียวไม่เอาเราต้องเอาศีลธรรมด้วยทุกคนจะต้องเป็นคนมีคุณภาพการเป็นพลเมืองที่ดีคือต้องปฏิบัติดีรู้จักพัฒนาตนเองให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกและสิ่งแวดล้อมสร้างตนเองให้เป็นคนคุณภาพของสังคมและบ้านเมืองนั่นคือลักษณะของการเป็นพลเมืองที่ดีประชาชนที่ดีการเมืองและประชาธิปไตยที่คุณพูดอยู่ขอโทษนะผมเรียกว่าเพ้อเจ้อนะเป็นแค่วจีกรรมหรือมโนกรรมทฤษฎีโน่นนั่นนี่มากมายถามจริงๆมีรูปธรรมอะไรที่มันพัฒนาบ้างไหมกับไอ้คำว่าประชาธิปไตยของคุณนะฮะซึ่งไม่ใช่แก่นสารเลยหาแก่นสารอะไรไม่ได้เลยจากไอ้คำว่าประชาธิปไตยของคุณแกนหลักที่สำคัญที่นำไปสู่ความมั่นคงของชาติไทยมันไม่ใช่ประชาธิปไตยครับของประเทศไทยเสาหลักของชาติไทยคือการมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพราะเราอยู่มาได้ หลายร้อยปีเป็นพันปีแล้ว เพราะเรามีชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ไม่ใช่เพราะประชาธิปไตย คุณไปดูมีประเทศประชาธิปไตยล่มสลายไปกี่ประเทศแล้วฮะที่มีการแทรกแซงโดยประเทศตะวันตกนะฮะเพราะฉะนั้นเสาหลักของชาติไทยคือการมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พร้อมกับประชาชนที่พร้อมจะเห็นการพัฒนาของตนเองไปพร้อมๆกับการพัฒนาของชาติ ประชาชนที่ดีไม่บ้าอำนาจแต่อยากให้บ้านเมืองมั่นคงปลอดภัย ประชาชนที่ดีอยากเป็นส่วนหนึ่งที่มีค่าเหมือนเป็น asset ทรัพย์สมบัติอันมีค่าที่สำคัญที่ช่วยพัฒนาชาติ ไม่ใช่บ้าอำนาจครับหยุดพูดคำว่าอำนาจของประชาชนเถอะและที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณบอกว่าอยากฟังเสียงประชาชน คุณรู้หรือว่าเสียงจากประชาชนมาจากจิตใจที่คิดดีต่อชาติบ้านเมืองจริงๆ บางคนถูกชี้นำให้ขี้เกียจเห็นแก่ตัว กลายเป็นคนไม่มีคุณภาพไปแล้ว อยู่เฉยๆก็คิดว่าจะได้เงินเหรอหรือไปรับจ้างทำอะไรชั่วๆฮะบางคนชั่วถึงขนาดคิดคดต่อชาติบ้านเมือง ที่ตนได้พึ่งพาเพื่อมาอาศัยเกิด แต่คิดเนรคุณขายชาติ เพราะไร้ความสามารถไม่มีความสามารถที่ทำมาหากินกับอาชีพที่สุจริตได้ หรืออาจจะได้แต่ขี้เกียจอยากจะลุยทางลัดรับจ้างทำชั่วดีกว่า ยอมขายชาตินะประชาชนกลุ่มนี้ก็เลยยอมรับดีลดีๆ จนคิดขายชาติที่ตัวเองมาอาศัยเพื่อเกิดกินอยู่ ขนาดนักการเมืองชั่วๆขายชาติยังมีอยู่เต็มสภาเลย คุณไม่รู้เหรอฮะคุณไม่รู้เหรอในสังคมที่ดีประชากรของชาติควรคิดถึงเรื่องความปลอดภัยของชาติบ้านเมืองเป็นหลัก ไม่ใช่การเล่นการเมือง อย่างเห็นแก่ตัวและการอ้างประชาธิปไตยในการเล่นการเมือง เน่าเฟะจริงๆนะไม่ใช่การเล่นการเมืองอย่างเห็นแก่ตัวเหมือนที่พวกคุณทำกันเหมือนพวกนักการเมืองอย่างพวกดีแต่พูดให้ดูดี แต่ไม่ทำอะไรดีๆ เป็นชิ้นเป็นอันให้ประเทศสักอย่าง ทหารเข้ามาดูแลประเทศทำได้ดีกว่านักการเมือง เยอะหลายเท่าเลยนะพลเอกประยุทธ์เข้ามาแค่ 8-9 ปีพัฒนาไปได้ไกลมากกว่า พวกนักการเมืองที่อยู่กันมา 30 ปีก่อนหน้านั้นเสียอีกฮะและคุณกัณวีร์คุณกัณวีร์สืบแสง คุณมีวาทกรรมดีนะ ชื่นชมนะแต่ผมไม่ได้ให้ราคา แต่ผมอยากจะรู้ว่าคุณทำอะไรดีๆ ที่มีคุณค่าให้กับประเทศชาติบ้างแล้วหรือยังตรงนี้ที่คือคุณค่าของคุณ ไม่ใช่วาทกรรมอำนาจประชาชน ประชาธิปไตยโดยประชาชนเพื่อประชาชนไม่ต้องใครๆก็รู้จักของสโลแกนง่ายๆ ไม่ใช่ต้องการผลงานครับ สิ่งที่จับต้องได้ครับ คุณมีผลงานอะไรบ้าง เท่าที่ผมเรียนรู้มานะ ผมค้นพบว่าคุณยังไม่เคยทำอะไรที่มีประโยชน์เป็นรูปธรรมเลย ต่อสังคม ต่อชาติบ้านเมือง ต่อประเทศชาติ จริง ๆ ไม่เคยเห็นเลยนะ เห็นแต่เรื่องทำแบบสำรวจ เห็นแต่เรื่องทำโพยโน่นโพยนี่นะแล้วก็จัดคอนเทนต์นิทรรศการอะไรพวกนี้หาอะไรที่พัฒนาชาติบ้านเมือง เป็นรูปธรรมมีไหมมีทำอะไรบ้างแล้วคุณ ถ้าคุณคิดว่าคุณมีสิ่งที่ผมพูดเป็นเรื่องไม่จริง คุณคิดว่าคุณมีผลงานที่ทำกับชาติเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมจริงๆ คุณช่วยชี้แจงผลงานมาเลยครับกัณวีร์สืบแสง เอาที่มันเห็นชัดๆเลยครับสำหรับผมตอนนี้อยู่มาคุณเป็นสสมากี่ปีแล้ว ไม่เคยเห็นอะไรเลยนะแล้วก็อยากมาเที่ยวชี้นำเรื่องประชาธิปไตยอะไร เพราะว่าอยากจะอาเจียนอยากจะอ้วกนะประชาธิปไตยไม่มีหรอกโลกนี้ถ้าทุกคนมีอำนาจประเทศนี้ก็ฆ่ากันตายพอดีต่างคนต่างก็จะเอาอำนาจตัวเองฮะถูกไหมกัณวีร์ผมก็จะเอาแบบผมคุณก็จะเอาแบบคุณวันหนึ่งก็ต้องมาฆ่ากันเองถูกป่ะลองคิดดูให้ดีก็แล้วกันเลิกพูดคำว่าอำนาจประชาชนได้แล้ว ฟังแล้วจะอ้วกสนับสนุนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับเพราะนั่นคือความมั่นคงของประเทศไทย ใครคิดดีทำดี ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไปกับประเทศไทย ใครคิดชั่วคิดร้าย คิดทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ทำลายสถาบันชาติศาสนา ขอให้มันมีอันเป็นไปชิบหายโดยเร็ว สาธุ
บอกให้รู้เธออ่านตาไม่มีออก บอกให้รู้เธออ่านตาไม่มีเข้าใจ กี่วันแล้วมองสบตาสักเท่าไหร่ ไม่เคยเห็นเธอเข้าใจอะไรเสียเลยฉันรักเธออยู่ โปรดอย่าเฉยเมยฉันรักเกินเอ่ยเปิดเผยเป็นคำพูดออกมานี่แหละคนรักคนที่หวังฝังใจจึงส่งสายตา ยามไกลเธอมาใจปรารถนาให้รีบเจอแค่ลมพัดเธอจะผิวชิวลมบางอาจของเธอ กลางคืนกลางวันฝันละเมออยากจะเกิดเป็นลม